บางประโยคในซีรีส์จีน มันไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือเวทมนต์แห่งความอิน เพราะแค่ได้ยินก็เห็นฉากลอยมาในหัว และวันนี้เราจะพาไปย้อนดู 20 วลีเด็ดที่กลายเป็นไวรัลระดับตำนานของซีรีส์จีน บอกเลย บางประโยคพูดแล้วขนลุก บางประโยคพูดแล้วอยากปาไม้พัดใส่ทีวี เริ่มที่ราชินีแห่งวังหลังฮวาเฟย จากเจินหวนจอมนางคู่แผ่นดินกับประโยคในตำนาน เฟยก็คือเฟย กุ้ยเฟยก็คือกุ้ยเฟย น้อยกว่าคำเดียวก็ต่ำกว่าหนึ่งขั้น โอ้โห นี่ไม่ใช่คำพูด แต่มันคือประกาศศักดา เพราะในวังไม่มีมิตรแท้ มีแต่มงกุฎกับเก้าอี้เท่านั้นที่ห้ามแย่ง ไป๋จือเหวียพูดไว้มาสิข้าจะมีชีวิตอยู่ สวรรค์ก็สังหารข้าไม่ได้ พระเอกพูดจบฟ้าร้องทันที คือเทพยังกลัวเลยพี่ แต่ที่ปวดใจกว่า คืออีกคนอู่ฮวนที่ว่า ชีวิตนี้ข้าไม่เคยทำผิดผิดที่โชคชะตา โอ้ยน้ำเสียงแบบคนไม่ยอมแพ้แต่ยอมชะตา เจ็บเบาๆแต่ลึก ข้าไม่สนว่าผู้อื่นจะตัดสินข้าทำให้คนเกลียดอายุยืนพันปี อันนี้จากกิวเคเรื่องมรสุมชีวิต เป็นวลีสำหรับคนที่โดนดราม่าทุกวัน ใช้พูดตอนโดนคอมเมนต์ด่าได้ดีมาก ส่วนเผยเหวินเซียนจากองค์หญิงใหญ่บอกว่าข้าน้อยไร้ความสามารถ โชคดีที่หน้าตาดีจอบอไม่มีใครสู้ได้วลีนี้ต้องมีประกายดาวระยิบข้างหลังตอนพูด เข้าสู่โหมดคนเหนื่อยหน่ายโลก ใช้ชีวิตก็เหนื่อยพอแล้ว ไม่มีแรงไปคิดถึงอย่างอื่นหรอกฐานะไทจิ้น จากจันทราอัสดงวลีนี้คือเสียงในใจมนุษย์วัยทำงานทุกคน แต่พอถึงกู้เว่ยจากคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก เขากลับพูดว่าคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ โอ้ยโยโยโยใจบางเลยแม่ ถ้าพระเอกพูดแบบนี้คือยอมทั้งหัวใจสวีชี่อันจากผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าเฟิงพูดไว้สุดหล่อว่าข้าเป็นคนที่หล่อขนาดนี้ คนเห็นเป็นต้องรัก บุปผาเห็นเป็นต้องแย้มบานแม้คนมั่นใจในยุคโบราณก็มีนะ ส่วนซือเถิงครึ่งปีศาจที่แต่งหน้าเฉียบกว่าใคร เธอพูดไว้ว่าตอนผู้หญิงแต่งหน้าอย่ามาเร่ง ถึงฉันจะแต่ง10 ชั่วโมง เธอก็ต้องนั่งรอเงียบๆ เสียงผู้ชายทั้งเมืองเงียบกริบทันที พระเอกมีไว้สำหรับนางเอก แต่พระรองมีไว้สำหรับทุกคน เฉินเฉียนเฉียน เธอพูดแทนใจสาวทั้งโซเชียล แต่พ่อหลิงปู้อี้จากดาราจากรักล้ำนำใจออกโรง ภรรยาที่ข้าตามหาต้องเป็นคนที่มองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นนาง โอ้ยโยโย แค่พูดก็มีแสงจากสวรรค์ส่องมาเลย โจวจื้อซูจากนักรบพเนจรสุดขอบฟ้า พูดเบาๆแต่บาดลึกข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะมาเมื่อไหร่ แต่ข้ารู้ว่าเจ้าต้องมาแน่นอน คนรอแฟนฟังแล้วสะอื้นหยางอิงจากข้ามภูผาหารท้าลิขิตรักกระเด็ดใครบอกว่าสตรีจะชอบบุรุษได้แค่คนเดียว ประกาศอิสรภาพกลางยุคจารีตนี่มันเฟมินิสต์ยุคก่อนคริสต์ศักราชส่วนอีกประโยคของไทเฮาผู้เลือกอำนาจเหนือความรัก เกิดเป็นราชวงศ์ก็ไม่รู้จักความรักอยู่แล้วโหเด็ดดวงทั้งบัลลังก์เหอเยี่ยนจากเหนือสมรภูมิบอกว่าข้าชอบพระจันทร์แต่พระจันทร์ไม่รู้ อันนี้คือประโยคของคนแอบรักขั้นสุดเหวินเซียวลิ่วจากห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์ก็มาแนวสู้ชีวิตในยามที่ข้าสิ้นหวังที่สุดต่อให้หกล้มคนที่รับข้าได้ก็มีแต่ตัวข้าเอง คือแรงบันดาลใจในรูปแบบยุทธภพส่วนกงสร้างเจเวียจากเหนือเมฆาชะตาลิขิตพูดช้าๆแต่เท่มากสตรียิ่งงดงามยิ่งอันตราย ฟังแล้วอยากถอยสามก้าวทันที โจวเซิงเฉินจากทุกชาติกระดูกงดงาม ชาตินี้ข้าไม่ผิดต่อใต้หล้าผิดต่อ 11 เพียงผู้เดียว พูดปุ๊บน้ำตาคนดูแตกทั้งประเทศ ต่อด้วยหลานว่างจีจากปรมาจารย์ลัทธิมารข้าอยากพาคนผู้หนึ่งกลับอวินเซินปู้จื้อฉูแล้วซ่อนเขาไว้ โอ้โห น้ำเสียงนิ่งแต่ความรักพุ่งทะลุจอ และปิดท้ายด้วยเว่ยอู่เซียน ไม่ว่าหนทางจะสว่างแค่ไหนข้าก็จะเลือกเดินทางของข้าจนสิ้นแสง วลีแห่งอิสรภาพที่เท่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และนี่แหละ 20 วลีเด็ดซีรีส์จีนที่ยังตราตรึงในใจคนดูจนถึงทุกวันนี้ บางคำพูดกลายเป็นมีม บางคำกลายเป็นตำนาน แต่ทุกคำกลายเป็นเหตุผลที่เรายังหลงรักซีรีส์จีนไม่เลิก ถ้าชอบวลีไหนที่สุดคอมเมนต์ไว้หน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คนอื่นได้อินไปด้วย เพราะในโลกของซีรีส์จีนคำพูดดีๆ มันมีพลังมากกว่าดาบอีกนะ
ที่หล่อขนาดนี้